สวัสดีครับผม บ้านเฮาให้โชค สวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับผม มาแล้วพี่น้อง เซียนหยวนเด้อพี่น้องเด้อ เซียนหยวน งวดวันที่ 2 มกรา 2569 สิมีย้อนหลังให้เบิ่งจักสองงวดเด้อพี่น้องเด้อ ของเซียนหยวน มันสิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เซียนหยวนเพิ่นสิส่งมาให้แต่ใกล้ๆโค้งสุดท้าย ใกล้ๆก่อนเลขออกเนาะพี่น้องเนาะ สองมื้อหรือว่าสามมื้อสิเป็นจั่งซี้ตลอดเด้อพี่น้องเด้อ รัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนลาวพัฒนาเพิ่นก็หยุดมาหลายงวดแล้วพี่น้อง อันนี้คือรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อ เซียนหยวน สองมื้อก็แม่นปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง FC ท่านใดเบิ่งคลิปนี้ก็ มาจากกรุงเทพฯ กรุงไทย มาจากต่างจังหวัด มายามบ้านยามซอง ยามพ่อยามแม่ก็คือขอให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย ขอให้ฮอดจุดหมายปลายทางเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งของเซียนหยวนเด้อพี่น้องเด้อ งวดวันที่ 1 ธันวาของเพิ่นน่ะ เลขวิ่งนี่มาบนมาล่าง เลขบนมันก็ออก 52 มันก็มานำกันนี่ ของเพิ่นก็เข้า 52 เข้าตัวเน้นพร้อม เข้า 52 ตรงๆ เห็นบ่ ส่วนเลขวิ่ง 2 นี่ก็ 2 ก็มาบนล่างเด้ มา 52 กับ 22 เนาะ เลขวิ่งนี่ให้ว่ามาบนล่างเลยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็จับคู่ให้ 52 ก็เข้า 52 ตรงๆ เด้อพี่น้องเด้อ เข้า 52 ตรงๆ 16 ธันวาบัดจับคู่บ่เข้าเด้พี่น้อง เข้าแต่เลขวิ่ง เลขวิ่งเพิ่นบัดมาบนล่างเด้ 5 นี่ เอา ตัวก็บ่อยากไป เอา มีหลักฐานให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนหลักร้อยเพิ่นบ่เข้าดอกพี่น้อง อันนี้ก็บ่เข้าอีก เพราะว่าเลขมันออกกัน เดี๋ยวสิให้เบิ่ง เพราะว่าหลักร้อยมันเป็น 8 นะนี่ 895 นี่ เลขล่าง 52 นะ หลักร้อยเพิ่นบ่เข้าดอกพี่น้อง 5 กับ 9 แต่ว่าเลขวิ่ง 0 กับ 5 แต่ว่า 5 นี่มาบนล่างเด้ เลขมา 52 กับ 95 เห็นบ่ เลขวิ่งเพิ่นนี่เข้าบนล่างเด้ ของเซียนหยวน เลขวิ่งเพิ่นก็เก่งอยู่เด้ เห็นบ่ มาสองงวดเข้าสองงวดละ จับคู่เข้า 52 ตรงๆ นี่ 1 ธันวา แต่ว่า 16 ธันวาจับคู่บ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ เข้าแต่เลขวิ่ง เพิ่นเอาเก้ามาเป็นหลักร้อยเนาะนี่ ตัวเน้นซ้ำ มัน 75 93เห็นบ่ 95บ่เอา เนาะมาเบิ่งมาตามกันพี่น้อง เซียนหยวน แต่ว่าลาวพัฒนาเพิ่นหยุดไปโดนแล้วหลายงวดแล้ว เพราะว่าเพิ่นบ่ส่งให้ก็บ่ได้ลง วิ่งบนล่าง 6กับ7 อ้อก็เขียน เก่าแล้ว6เด้อพี่น้องเด้อ6กับ7เพิ่นให้6กับ7เลข6เด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นเลข5เบิ่งง่ายอยู่ดอก ถ้าเลข5มันสิเป็นจั่งหนึ่งอีก เทั้งสิเขียนใหม่เทั้งสิ เลข6เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนเลขจับคู่03 05 06 63 64 73จักคู่ล่ะ คือส่งหลายแท้ล่ะ 68 เก้าคู่พุ่นบ่ 68 57 67 โอ้เลขเก้าคู่พี่น้อง เลขเก้าคู่ เอาหลายคู่มันก็มีตัวเน้นอยู่ดอกพี่น้อง เพิ่นก็บอกอยู่ว่า เลขตามสูตรคำนวณ อิหยังนี่ เลขดังและเลขดับ7นี่คือตัวน้อยแท้ บ่ชัด ตัวน้อยโพด3กับ5หลักร้อย หลักร้อยนี่3กับ5เด้อพี่น้อง เพิ่นเน้น50 05 50 63 7 73คือปาดเลขเก้าคู่คิดเน้นหมดแม่นบ่นี่ ปาด เลขเก้าคู่เน้น5คู่ แปะหมด 2 มกราคม 2569เซียนหยวน บนล่างวิ่ง 6 กับ 7บ่มีตัวเน้น 03 05 06 63 64 73 68 57 67หลักร้อยคือ 3 กับ 5เลขเก้าคู่บนล่างไปกลับ เป็นจั่งใดพี่น้องน้อยหรือหลาย เลขเก้าคู่เน้นห้าคู่ 05 63 73 57 67บ่แม่นเขียนเอาวงเอาที่พี่น้องเพราะว่าเขียนตามเพิ่นนะ เห็นบ่นี่หรือว่าสิแคปเอาลายมือเพิ่นนี่ก็ได้นี่ อ่ะขอบคุญขอบคุณเซียนอยู่ได้หลายครับผมเอาขอให้พี่น้องเฮาโชคมาเฮงๆปังๆกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชคด้วยพี่น้องเด้อสวัสดีครับผม